อินดี้ได้ไหมอย่างเงี้ย
วินเทจ
เออวินเทจวินเทจแม่พูดผิดนี่ค่ะ ใครเคยเห็นบ้างนี่หำวัวนะคะ ใครเคยกินบ้างหำวัวตัวเดียวอันเดียวค่ะ <laughs> อุ้ยอันนี้เขาเลาะหนังออกไม่หมดนะนี่หนังหำยังอยู่เลย นี่สงสัยเลาะหนังออกไม่หมดนี่นี่เห็นไหมคะ หูวัวได้ยังพี่หูวัว ไหน
เมื่อกี้
เมื่อกี้เป็นหำมาพี่
ก็น่าหู
หูไม่มีครับหู หูไม่มี หูไม่มีครับพี่
เขาบอกหูไม่มีค่ะอีตะโก้มันหลอกแม่มันบอกแม่สั่งหูมากินเร็วชิบหาย กูก็นึกว่าหูวัวเหมือนเหมือนจะหัวหมูอ่ะ คุณผู้ชมเคยกินหัวหมูไหมแล้วมันจะมีหูหมูไงแต่หูวัวไม่มีนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแต่จะบอกเลยว่าน้ำจิ้มที่นี่แซ่บอร่อยมากค่ะมองลาดบพิตร คนไหนคือมองอ่ะพี่
ผมครับผม
เออ ขายมาห้าสิบปีแล้วเหรอพี่
ครับผม
อ๋อ
ห้าสิบกว่าครับ
แต่ว่าพี่ยังดูหนุ่มๆหล่อๆเลย จริงเหรอห้าสิบอะ หกสิบก็ยังน้อยกว่าฉันน่ะฉันหกสิบห้า
สมัยก่อนมาก็เจอแต่มาแม่เขา
อะ
สมัยก่อนแม่เขาขาย
อ่าเนี่ยตั้งใจมารีวิวให้เขาเลยให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักเนาะ
เออ ผมเห็นนี่นี่ตั้งแต่เด็กๆ
เนาะจ้ะพี่ คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันพ่อคุณแม่เลยจัดโปรนะคะเพราะวันที่หนึ่งเมษเอ่อธันวาแม่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ตั้งหลายแสน ก็เลยมาจัดโปรสิบกล่องเนี่ยมันร้อยสองร้อยแก้วห้าพันบาทไม่ขายขายพันเดียว พันเดียวแล้วส่งฟรีด้วยอ่าไม่ใช่พันเดียวส่งฟรีมีค่าส่งค่ะ คือห้าพันไม่ขายขายพันเดียวส่งได้ร้อยสองร้อยแก้ว สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นสูตรเชื้อเป็นหัวเชื้อสูตรพัดนะคะไม่ได้ผสมแป้งคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ แล้วก็อันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้เป็น สลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่าคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอล นะไม่มีไขมันทรานส์ แล้วก็อุ้ยเป็นหัวเชื้อสูตรพัด ไม่ได้ผสมแป้งคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมง สิบกล่องเนี่ยชงได้ร้อยสองร้อยแก้วนะห้าพันไม่ขายขายแค่สองพันโปรวันพ่อสิ้นสุดเที่ยงคืนวันนี้นะคะ สิ้นสุดเที่ยงคืน วันนี้เป็นวันพ่อห้าธันวาคม อันนี้สลิมลิงเฟปปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มยูสุ สิบกล่องราคาเต็มห้าพันนะแม่ขายแค่พันเดียวชงได้ร้อยสองร้อยแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อสูตรพัด แล้วก็คนเป็นเบาหวานความดันกินได้คุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงนะคะวันพ่อโปรสิ้นสุดเที่ยงคืนนี้นะ ห้าพันไม่ขายขายพันเดียวร้อยสองร้อยแก้วแล้วก็ตัวนี้ค่ะ อันนี้ Slim Drink ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ เป็นไฟเบอร์ดีท็อกล้างลำไส้พุงยุบ รับประทานหนึ่งเดือนนะคะร้อย ยี่สิบสองร้อยยี่สิบแก้วสิบสองกล่อง สองพัน บาท น้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลง แล้วก็ แล้วก็อันนี้นะคะ ถ้ากล่องหนึ่งอ่ะห้าร้อยแต่ถ้าซื้อ ไม่ขายขายสองร้อยแล้วมีค่าส่งหนึ่งร้อยแต่ถ้าซื้อห้ากล่องหนึ่งพันส่งฟรีซื้อสิบสองกล่องสองพันส่งฟรี นะอันนี้ค่ะ Slim Drink ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ สนใจโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ส่วนอันนี้ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ชามะนาว ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อสูตรพัดไม่ได้ผสมแป้งรับประทานแล้วจะทำให้ปากหายเหม็นฟันขาวเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ช่วยในการย่อยอาหารลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ลดความอ้วนรับประทานสิบห่อพันห้าร้อย สองร้อยแก้วน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้อง เอ่ออดอาหารไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องไปดูดไขมันนะคะเป็นไฟเบอร์รสชามะนาวสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ
ตัวเดียวมีไหมตัวเดียวเปิดให้แปดสิบ
ส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink ไทยทีชาไทยอร่อยที่สุดในโลก อ่าไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อสูตรพัดนะคะไม่ได้ผสมแป้งคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงบำรุงหัวใจบำรุงสมองบำรุงสายตาบำรุงผิวนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อ่าเราจัดโปรนะคะคุณผู้ชม หกห่อราคาเต็ม สามพัน ไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบสองแก้ว สิบห่อราคาเต็ม ห้าพัน ไม่ขายขายแค่ พันห้า ส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้ว สิบสี่ห่อราคาเต็ม เจ็ดพัน ไม่ขายขายแค่ สองพัน ชงได้ร้อยสี่สิบสอง ร้อยสี่สิบแก้ว สามสิบห่อราคาเต็ม หมื่นห้าพัน ไม่ขายขายแค่ สี่พัน นะคะชงได้สามร้อยสอง สามร้อยแก้วส่งฟรีสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อ่ะพี่เก็บตังค์